ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้ไปทดสอบขับ เจ้าตัว Mitsu Xpander มาแล้วนะครับ ก็ตัดสินใจซื้อมาแล้วครับ ตัว GT นะครับ นี่ก็เป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอแล้วก็ พวงมาลัยวันนี้ จะมา รีวิวการเปลี่ยนเสียง ของไฟเลี้ยวนะครับนะมาดูกัน เดี๋ยวปิดตัว เป็นกุญแจก็กุญแจตัวนี้เลยนะครับ ของมิตซูที่ให้มา เหยียบเบรกครับ กดปุ่ม start นี่ ก็จะมีจอขึ้นมาต้อนรับนะครับ เป็นคำว่า Xpander นะครับ ผมขับไปแล้ว 1,555 กิโลนะครับ ขับไปเที่ยวหัวหินมานะครับ จากเพชรบูรณ์ เติมน้ำมันไปก็ 2,500 นะครับ ไปกับ ไม่ได้หัวหินอย่างเดียวนะครับ ไปทั่วล่อนไปทั่วนะ ไปเที่ยวอยุธยา ไปซาฟารีเวิลด์ไปหัวหิน ไปชะอำหาดเจ้าสำราญ ไป หลายที่ครับ ก็หมดน้ำมันไปประมาณ 2,500 บาทกลับมาถึงบ้านนะครับ ประหยัดใช้ได้ครับ ดับเครื่องก็ได้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเสียง ดับเครื่อง เปิดประตูไว้ก่อนก็ได้ ถ้าจะเปลี่ยนเสียงนะครับ เปลี่ยนเสียง เดี๋ยวเราเอาไปทีละอย่างนะครับ วันนี้มาเปลี่ยนเสียงไฟเลี้ยวก่อน ถ้าจะเปลี่ยนเสียงไฟเลี้ยวนะครับ ดับเครื่องยนต์จอดรถให้สนิท เข้าเกียร์ไว้ที่ตำแหน่ง P นะครับ ตำแหน่ง P เรียบร้อยแล้ว ดึงเบรกมือขึ้น ดึงเบรกมือขึ้นนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ Info จะมีปุ่มเล็กๆนะครับ ตรงนี้เป็นการเปลี่ยนโหมดของหน้าจอ ดูกันนะครับ กดก็จะเป็นเสียงนะครับ เปลี่ยนไป จนขึ้นคำว่าตั้งค่านะครับ ปิดประตูก่อน ลองปิดประตูด้วย ปิดประตู โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เดี๋ยวผมต้องสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องก่อน ทำไมถึงไม่พกกุญแจ ผมสตาร์ทเครื่องก่อนนะ สตาร์ทเครื่อง ปึ๊บ อันนี้ ให้ฟังเสียงไฟเลี้ยวก่อนนะครับ เสียงไฟเลี้ยว นี่ อันนี้ผมทำการเปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกลับคืนนะครับ กด info นี่ กดจนจะพบคำว่าตั้งค่า เจอละ คือเราต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนั่นเอง สตาร์ทเครื่องแล้วก็ดึงเบรกมือ ปิดประตู ดึงเบรกมือ ดึงเบรกมือเรียบร้อยขึ้นตั้งค่า กด ตรง info ค้างไว้ ประมาณ 2 วินะครับ ตรงหน้าตั้งค่า เปลี่ยนละ เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ เราก็กดไล่หานะครับ ไล่หาตรงไฟเลี้ยวเรา นี่เจอแล้ว พอเจอตรงสัญญาณไฟเลี้ยวกด ประมาณ2วิ มันจะกลับมา เป็นตรงหมายเลข1นะครับ แล้วเราลองเปิดไฟเลี้ยวดู เสียงไฟเลี้ยวเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ลอง เปลี่ยนเป็นเสียงที่2นะครับ เปลี่ยนเป็นเสียงที่1ก็แค่กดแช่นะครับ2วิ ไฟเลี้ยวก็เสียงเปลี่ยนมีแค่2เสียงครับ ผมชอบเสียงนี้เสียงที่2นี่ครับคือเสียงของไฟเลี้ยวนะครับ แต่เนี่ยเราไม่ต้องกด ปิดไม่ต้องกดกลับประมาณ30วิเดี๋ยวเขาจะกลับไปหน้าเดิมของเขานะครับ เขาจะกลับไปหน้าเดิมของเขาเองนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับแค่รีวิวเสียง การเปลี่ยนเสียงไฟเลี้ยวนะครับจากผู้ใช้จริงนะครับ จะว่าไม่ประหยัดผมว่าประหยัดนะผมเคยขับรถอีกคันมันก็ไม่ประหยัดเท่านี้นะ ก็ถือว่าคันใหญ่หนักแต่ก็เครื่องเล็ก 1,500 ผมไปเที่ยวหัวหินผมไปกัน5คน ประหยัดครับ 2,500 สำหรับตัวผมนะคนอื่นที่ใช้รถเล็กก็อาจจะว่าโอ้ยรถเขาประหยัดกว่าแต่ผมว่าแค่นี้ผมก็โอเคละ ก็พอใจละ นั่งสบายนะครับ อัตราเร่งอะไรก็โอเค ขับไปก็ไหลๆเดี๋ยว คลิปอื่นๆผมจะมารีวิวอย่างอื่นให้ดูนะรองเท้าลูก ก็ เดี๋ยวจะค่อยๆทำไปนะครับเพราะ ผมดูแต่ละคลิปของ Xpander ผู้ใช้จริงยังไม่ออกมาทำรีวิวอะไรให้ดูกันนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะออกมาทำ แล้วไฟก็ตั้งเป็นออโต้ไว้เรียบร้อยว่าเปิดประตูก็ติด ปิดประตูก็ดับทันทีโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ